ความรู้คู่สัญญาณอีกครั้งครับนะทุกคน เพราะว่ากินเม็ด parabolic SAR แบบนี้วิ่งเหนือเส้นเคลเนอร์ด้วย กราฟนี้อย่างน้อยจะเป็น follow trend ในเทรนขาขึ้นแน่นอนครับ กดได้เลย เห็นไหมว่าพอกราฟปิดทับเม็ดที่ time frame 5 นาทีแล้วเม็ด parabolic SAR จะขึ้นด้านใต้แบบนี้ครับ เราสามารถ follow ขึ้นได้เลย แล้วก็อย่าลืมตั้งเวลาเป็น 5 นาทีถัดไปด้วย เพราะว่าเราเทรดกัน 5 นาทีครับ ความพิเศษของ 5 นาทีอ่ะคือกว่าจะปิดอ่ะก็คือ 5 นาทีถัดไป ซึ่งกว่าจะปิดนานอยู่แล้วครับ เราสามารถซอยไม้ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้นะ เราสามารถใช้ความรู้คู่กับสัญญาณได้เหมือนกันในเรื่องของแนวรับแนวต้านคือถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นไปตามไม้หนึ่งแบบเนี้ยเราสามารถซอยไม้เพิ่มได้อีกเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเรามีพอร์ตพอที่จะซอยนะเราจะได้กำไรเยอะกว่าเดิม หรือว่าเวลาเราขาดทุนในไม้แรกเราจะเสียน้อยกว่าเดิมครับ เดี๋ยวเราจะเทรดกันสัก 2 ไม้นะ ใครดูคลิปเก่าๆเรื่องแนวรับแนวต้านของผมไปแล้วก็ลองเอามาประกอบกันได้นะทุกคนมาแล้วครับหนึ่งไม้สวย สวยงาม 30 วิครับ win อยู่แล้ว โอ้โห ขึ้นไปแบบไม่มีอะไรกัน 5 4 3 2 และสามารถดูต่อเพื่อทำความเข้าใจในคลิปเต็มด้านล่างนะ